ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสาธารณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถพลตำรวจตรีประพันธ์ศักดิ์ประสานสุข ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญขยายผลจับกุมขบวนการขนแรงงาน สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปัตตานีส่วนที่กำลังกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหก สภ.สายบุรีจังหวัดปัตตานีจับกุมนายเราะนามสมมติอายุห้าสิบหกปีบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีในฐานความผิดรู้ว่าคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมจากพนักงานเจ้าหน้าที่สถานที่จับกุมในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนำตัวส่งพนักงานสภ.สายบุรีจังหวัดปัตตานีดำเนินการตามกฎหมาย สืบเนื่องจากการขยายผลจากการจับกุมเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปัตตานีส่วนที่กำลังร่วมกับสภ.สายบุรีจังหวัดปัตตานีพร้อมทหารพรานสี่สิบสี่นายและฝ่ายปกครองขณะตั้งจุดตรวจความมั่นคงด่านตรวจตก.อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีได้จับกุมนายเจาะอารมณ์นามสมมติอายุหกสิบสี่ปีพร้อมด้วยของกลางรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุและโทรศัพท์จำนวนสองเครื่องในฐานความผิดรู้ว่าคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร หรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกุมจากพนักงานเจ้าหน้าที่และจับกุมคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองสัญชาติบังกลาเทศจำนวนเจ็ดรายในฐานความผิดเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยคนต่างด้าวทั้งหมดนั้นเดินทางมาจากประเทศบังกลาเทศมายังประเทศกัมพูชาด้วยสายการบินและยังใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านเพื่อจะไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียโดยจะมีนายหน้าที่ประเทศกัมพูชาให้ความช่วยเหลือนำคนต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศไทยมายังจุดพักคอยซึ่งเป็นบ้านพักที่อยู่ตามแนวชายฝั่งแดนอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยเสียค่าใช้จ่ายต่อหัวรายละ หนึ่งแสน บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท จากการสืบสวนขยายผลพบว่านายเราะเป็นหนึ่งในกระบวนการขนแรงงาน ข้ามชาติที่จะเดินทางไปยังทำงานที่ประเทศมาเลเซีย โดยทำหน้าที่เป็นผู้ขับรถตู้ลักลอบขนชาวบังกลาเทศจากบ้านพักคอยอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วไปส่งต่อให้นายเจาะอารงนามสมมุติในพื้นที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีเพื่อนำชาวบังกลาเทศลักลอบออกทางช่องทางธรรมชาติไปประเทศมาเลเซีย พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานและศาลจังหวัดปัตตานีได้อนุมัติหมายจับนายเราะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมสืบสวนทราบว่านายเราะได้เดินทางไปยังในอำเภอ หนองจิกจังหวัดปัตตานี จึงได้สืบสวนติดตามตรวจสอบพบนายเราะจึงได้แสดงหมายจับและจับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.สายบุรีจังหวัดปัตตานีดำเนินการกฎหมาย ในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ทั้งนี้นายเราะบุคคลเฝ้าระวังที่เป็นตัวการสำคัญในฐานข้อมูลกระบวนการลักลอบนำพา พื้นที่กองบังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหก ที่พบความเคลื่อนไหวในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการจับกุมเครือข่ายลักลอบนำพาแรงงานชาวเมียนมาในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างโดย ทำหน้าที่ประสานงานและเคลื่อนย้ายคนต่างด้าวจากพื้นที่จังหวัดปัตตานีไปยังชายแดนไทยมาเลเซีย และจังหวัดนราธิวาสก่อนที่ในปัจจุบันจะผันตัวมาลักลอบนำพาชาวบังกลาเทศจากจังหวัดสระแก้วไปยังประเทศมาเลเซีย และพบว่าผู้ครอบครองรถตู้ที่ใช้กระทำความผิดมีความเกี่ยวข้องกับอดีตผู้ต้องหาในเครือข่ายลักลอบขนต่างด้าวของเครือข่ายนายระมอนามสมมุติที่ลักลอบขนแรงงานชาวเมียนมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง